เริ่มกันเลยนะคะกับนางเอกสาวมะปรางอลิสาค่ะที่ได้ออกมาชี้แจงย้ำชัดถึงสถานะความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มโอบ นิธินะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอได้ลงแคปชั่นถามฝ่ายชายค่ะว่ายังอยากไปต่อหรือเปล่าค่ะ นานๆที่จะลงรูปคู่หวานให้แฟนๆได้เห็นกันนะคะสำหรับมะปรางอลิสากับแฟนหนุ่มโอบ นิธิก็ทำเอาหลายคนเข้าใจผิดค่ะว่าความรักกำลังสั่นคลอนหรือเปล่าเพราะว่าได้ลงแคปชั่นว่าอยู่กันมา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันแล้วยังอยากไปต่อหรือเปล่าแถมฝ่ายชายก็ได้เข้ามาตอบอีกด้วยนะคะว่าขึ้นอยู่กับว่าทำตัวดีไหมล่าสุดค่ะสาวมะปรางก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วล่ะค่ะว่าก็แม้จะเป็นการแซวเล่นกันขำๆแต่เธอก็จริงจังกับคำถามนะแล้วก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะมาบทโหดขนาดนี้ด้วยค่ะแต่ยังไงความรักก็ยังหวานเหมือนเดิมอ่ะไปฟังเสียงมะปรางกันค่ะ
วันนี้ค่ะ
ก็ก็ถามขำๆว่าอยากไปต่อไหม
แล้วคำตอบเขาเป็นไงฮะ
แล้วแต่พฤติกรรม
ยังไงฮะโหดโหด
ก็ก็แบบช่วงนี้โดนขู่ค่อนข้างบ่อย <laughs> ก็ถามจริงๆ แต่แบบไม่ได้แบบว่าเชิงว่าแบบเธอจะเลิกกับฉันไหมแต่แบบมันก็ก็ถามเป็นการสะกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดูจากคำตอบแล้วเขาก็น่าจะอยากไปต่อแหละ
เขาไม่ได้พูดเองแต่ว่าเขาพิมพ์บอก
ใช่เขาพิมพ์บอกว่าแล้วแต่พฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเหมือนกับว่าเข้าใจเราพยายามเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็ไปเวลาเราไปไหนก็แบบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยพยายามมาจอยพื้นที่ของเราด้วยค่ะ
ความรักมันต้องหวานขึ้นไปเรื่อยๆไหมฮะหรือว่าเรารู้สึกว่าความรักมันคงที่มันก็ดี
ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะคะ